สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษา โปรดเกล้าเรียกคืน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ศิระ เจนจาคะ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2566 ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้เรียกคืน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ซึ่งนายศิระ เจนจาคะได้รับพระราชทานทุกชั้นตรา ดังนี้ 1. เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย เนื่องจากเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย พ.ศ. 2536 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เนื่องจากสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของบุคคลดังกล่าวสิ้นสุดลงนับแต่วันเลือกตั้ง คือวันที่ 24 มีนาคม 2562 ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 24/2564 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 2. เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์และเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ เนื่องจากเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ พ.ศ. 2538 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยเป็นผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกตามคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันในคดีหมายเลขแดงที่ 2218/2538 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2538 และนายศิระ เจนจาคะเป็นผู้ถูกถอนชื่อออกจากรายชื่อผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้ว ประกาศณวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2566 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ